นะคะเป็นอาหารโบราณประจำวัดสิงห์ที่ของโตน่ารักน่ารักของกรมอนามัยนะคะในเรื่องของการ Clean to People นะคะก็เป็นการร่วม นะคะซึ่งวันนี้เรานำมาให้ชมกัน4อย่างก็คือฝอยทองทองหยิบทองหยอดนะคะขนมชั้นแล้วก็นอกจากนี้นะคะทางกลุ่ม
ในชุมชนทุกท่านต้องถือว่าเป็นผู้มีส่วนร่วม ในอภิบาลระบบอนามัยและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อประโยชน์ต่อสุขภาพที่ดีของประชาชน และที่สำคัญผมขอชื่นชม ความร่วมมือของชาวชุมชนวัดสิงห์ ที่ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนา พื้นที่ตลาด ถนนคนเดิน และการยกระดับมาตรฐานให้เป็นตลาดอาหารริมบาทวิถีต้นแบบของกรมอนามัย ที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเอง ซึ่งต้องถือว่าเป็นนโยบายหนึ่งของรัฐบาล